ายดีสบายดีสบายดีหันสบายดี อาสบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ Pheng อัน ส้มตำตามเคยเนาะพี่น้องบ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังกิน คือจะกินส้มนี่เด้คืออยากกินตำนี่เด้ มีอันฮอทดอกแล้วก็มีอันไข่เยี่ยวม้ามีตำบักหุ่ง แล้วก็มีอัน อ่า พริกหวาน แล้วก็มีอัน อันนี้นะพวกเจ้ามักไส้แล้วก็อัน อันกระเฉดน้ำเนาะข้อยจะกินเม็ดกระถินคือน้องเพิ่นกินเห็นน้องเพิ่นกินบ่มีเด้ออยู่อเมริกาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนกินก็ขอขอบใจทุกทุกกำลังใจทุกเม่นทุกกำลังใจที่พี่น้องส่งมาให้เนาะ ฝากซ่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ Pheng สาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเด้อให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมามากิน เพราะว่าลายใหญ่ห่างอยากหิว หิว จานนี้บ่มีใครกินนำเด้อพี่น้องเด้อลงมือกินเอง กระเฉดน้ำพวกเจ้า Pheng ได้กระเฉดน้ำมา น้องแคปปี้กินฮอทดอก บ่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 นั่งอยู่หันเพราะว่าเพิ่นบ่อยากนั่งอยู่หันพี่น้อง คำใหญ่ๆด้วย อืม แซ่บบ่จับ ซาลารี่ อืม ลิ้นแล้วบัด ฮอทดอกพะเจ้า กระเฉดน้ำเนี่ยข่อยมากมากกว่าเจ้า แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ มาเด้อคำใหญ่ๆอืม อืม อืม เอานี่เอา อืม นางบ่กินพวกเจ้า เอาไปบีบทิ่มหมดฮอทดอกกะ อืม ยำยำเข่า เอา อ้ำ อ้ำ กินดีๆบ่ทิ่มโอเค มาเด้อพวกเจ้าเด้อแซ่บแซ่บ ใส่ หยาบหยาบ มันก็ใส่น้อยเนาะพี่น้อง หยาบแท้หยาบว่า อืม เขาขอมีทูนนะพวกเราดูอืม ทูน กินกับส้มตำแซ่บ เราต้องแยกให้มันออกก่อนพี่น้อง จะกินลาบเท้าข่อยเห็นพวกเจ้าเห็ดลาบเท้านะพี่น้องเอ้ยข่อยยากยาก อยู่อเมริกาบ่มีเท้าเด้อพี่น้องเด้อ อยากแท้อยากว่า กินกับทูน กินดีๆกินดีๆบ้าง อืม อืมบ่วงน้อยก็ลืมเอามาให้จับบ่วงใหญ่ คำใหญ่ๆพวกเจ้ามามากินนำกัน เบิด อืม น้องบอก น้องบอก เบิดแล้วบ่กินพอ ทิ่มละ แล้วมา clean up เองเนี่ย กินนะเจ้าเฮ็ดเนาะข่อยต้องนอน clean up เจ้าเอง สะเบิด ทูนแซ่บพวกเจ้า อืมอืม อืม กินแครอทนะ ไข่เยี่ยวมาก อืม ลูกชายข่อยย่างไปพวกเจ้า พริกหวาน อืม หวานได้ใจ เสร็จน้ำ <coughs> ขอโทษขออภัย อืม อืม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  No no ตกวะ อืม กำลังที่ดื้อพวกเจ้า ตก นั่งดีดี เอาเหลือ หัวซักลงมารับผิดชอบได้โตไฟโตมันได้เหรอเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ ครับก็ พริกหยวก ช่วงภาษาก่อน หวาน อืมอืม อืมอืม อืม นอยซี่เพิ่นหนนะ ผู้สมเพิ่นรำคาญ เอฟ ซี เพิ่นรำคาญเบิดแล้วน้องแคมมี่นี่ อืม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  เพื่อนเวลาบอกเจ้า โต๊ะข่อย อืมฮะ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  อืม กินตัวนี้นั่งดีๆ มักใส่ต่อพวกเจ้า ก็สิเฮ็ด เอาตำบักหุ่งใส่นั่นนี่ พวกเจ้า กัดปัน อืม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  Go see uncle, go. Go see uncle. Go. Go uncle. Go uncle, go. อืม Uncle over there. ไข่เจียวมาก อืม ไปละ น้องแคมมี่ไปแล้วพวกเจ้า มาแซ่บๆ อืมแซ่บบ่เจ้า ไข่เจียวมาก หม่อมบักคำ ก็เสร็จน้ำตั้งแซ่บแต่บ่แซ่บ อืม กินยามใดก็แซ่บกระเฉดน้ำ กินบ่เบื่อ กินบ่เบื่อจักเทื่อ อืม แต่ อืม มาต่อ อืม ข้อยต้องย่ำธรรมดาก็บ่ย่ำไวปานนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้ย่ำให้มันทัน ทันหมอกทันโมงเนาะ เขากินโดนหลายก็บ่ได้เนาะ อันนี้ก็ยังสิบปลายนาทีละ ขนาดกินฟ้าวปานนี้เนาะพี่น้องเนาะก็จะกินต่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ข้อยจะลาความล้มกับพี่น้องก่อนเพราะว่า ก็มันมันสิมันสิโดนโพดเนาะพี่น้องก็สิเบื่อหน้าเนาะ